ต่อหน้าที่ 27 นะครับ หนังสือ Smile 4 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .4 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับนะ นั่นก็คือเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเขาบอกว่า read the จงอ่านนะครับ and และ say ให้พูดนะครับ หรือให้ตอบนั่นเองนะครับคำว่าพูดในที่ให้ตอบลงไปว่า true นะครับ ถูกต้องนะครับนะเป็นจริง or แปลว่าหรือนะครับ false นะครับ แปลว่าเท็จนะครับ คุณครูทำรีบๆนิดหนึ่งนะครับ รีบๆนี่ไม่ใช่รีบนะลอลิงนะครับ รีบคือต้องการให้เห็นคำแปลด้วยนะครับ ไม่งั้นบรรทัดมันจะไม่พอนะครับแหมแครอทแกอยู่โน่นรอทอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวให้แครอทไปอยู่ที่เดียวกันดีกว่านะครับนะ นี่แครอท <laughs> นั่นก็คือ my name is Jenny นะครับ ชื่อของฉันคือเจนนี่นะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับนะ แต่แปลเป็นไทยแปลว่าฉันชื่อเจนนี่ I ฉันนะครับ love นะครับ นอกจากจะแปลว่ารักแล้วแปลว่าชอบก็ได้นะครับนะฉันชอบพิซซ่านะครับ I like like กับ love นะครับ ความหมายแปลเหมือนกันหรือคล้ายกันนะครับนะก็คือฉันชอบเหมือนกัน ฉันชอบพิซซ่า แต่เป็นพิซซ่าก็ขยายความนะครับ ตรงนี้ฉันชอบพิซซ่ามาตรงนี้ I like pizza ฉันชอบพิซซ่าที่มี with cheese นะครับที่มีเนยด้วยนะครับ นอกจากมีเนยแล้วมี mushroom นะครับ มีเห็ดนะครับ และก็มี meat มีเนื้อด้วยนะครับนะ คือคล้ายๆว่าอธิบายละเอียดว่าฉันชอบพิซซ่าชีสพิซซ่าเห็ดแล้วก็พิซซ่าเนื้อนะครับนะ รวมอยู่ด้วยกันในถาดเดียวกัน I love ice cream นะครับ ฉันชอบไอศครีมหรือไอติมนะครับ too แปลด้วยเหมือนกัน My favorite ice cream is chocolate นะครับ ก็คือไอติมนะครับไอศครีม favorite เป็นที่ชื่นชอบ my ของฉัน is คือนะครับ คือไอติมช็อกโกแลตนะครับ คือช็อกโกแลตไอศครีม I don't like salad นะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ เอา verb to do มาช่วยและ verb to do นั้นไม่ต้องแปล แปลว่าฉันไม่ชอบสลัด and และ milk นม ฉันไม่ชอบสลัดและนม My name is Steve นะครับ นี่คนแรกจบไปแล้วนะครับ เจนนี่ คนที่สอง My name is Steve ฉันชื่อ Steve นะครับ I am a football player นะครับ ฉันเป็นนักฟุตบอล I like a healthy food I ฉันนะครับ like ชอบ healthy food food แปลว่าอาหาร healthy แปลว่าดีต่อสุขภาพ อาหารที่ดีต่อสุขภาพ I like chicken นะครับ ฉันชอบไก่ tomatoes นะครับมะเขือเทศ and และนะครับ carrots นะครับ ก็ carrot ทับศัพท์ไปเลย I don't like นะครับ ฉันไม่ชอบ hamburgers นะครับ ไม่ชอบ hamburger ทับศัพท์ I love fruit นะครับ ฉันชอบผลไม้นะอย่าไปแปลว่าฉันรักผลไม้นะครับนะฉันชอบผลไม้ My favorite fruit is apples นะครับ ผลไม้ที่ชื่นชอบ my ของฉัน is คือนะครับ apple นะครับ ดังนั้นก็มาตอบคำถามกันนะครับคำถามก็ถามว่าเจนนี่ like ชอบนะครับพิซซ่าพิซซ่าที่เป็น with cheese นะครับ ถูกต้องแล้วและ and tomato นะครับ ถูกหรือเปล่า พิซซ่า with cheese นะครับ mushroom and meat ไม่มี tomato นะครับ ดังนั้น false นะครับผิด เจนนี่ like chocolate ice cream นะครับ เจนนี่ชอบไอติมที่เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ นี่นะครับนะครับนะไอศครีม ice cream is chocolate ice cream นะครับ ถูกต้องนะครับ true นะครับเจนนี่ like salad นะครับ เจนนี่ชอบสลัดนะครับ ผิดนะครับ เพราะเขาตอบว่าเจนนี่ I ในที่คือเจนนี่นะครับ don't like salad นะครับ ไม่ชอบสลัด สตีฟ like chicken นะครับ มาดูสตีฟนะครับ สตีฟชอบไก่นะครับเนี่ย like chicken ถูกต้องนะครับนะ Steve doesn't like hamburger นะครับ Steve don't like hamburger นะครับ I don't like I นี่คือสตีฟนะครับ ก็ true เห็นไหมครับ นี่คือคำแปลนะครับคำแปลของคำถามนะ โทษทีครับ อันนี้ข้อที่ 5นี่ข้อแรกนะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้คำโทษทีครับแหม คำแปลของคำถามไม่ได้เขียนไว้นะครับ เขียนแต่คำแปลของ เนื้อเรื่องข้างบนนะครับ นี่คำแปลของเนื้อเรื่องข้างบน แหมนะครับคำถามไม่ได้เขียนคำแปลไว้นะครับ ไปต่อเลยนะครับผมนั่นก็คือ ให้ write ให้เขียนนะครับ about เกี่ยวกับ the food อาหาร you like ที่คุณชอบนะครับ and และ don't like ไม่ชอบนะครับ ดังนั้น I like ฉันชอบชอบอะไรบ้างที่เป็นอาหารนะครับนะครับ อาหารนี่คือทั้งของหวานอะไรด้วยนะครับ และผลไม้ด้วยนะครับนะก็คือ cake and apples นะครับ I don't like ฉันไม่ชอบนะครับ ก็คือ salad and milk แล้วแต่นักเรียนจะใส่นะครับนะตรงนี้ไม่บังคับนะครับ นักเรียนรู้คำศัพท์อะไรที่เรียนมาก็เขียนลงไปได้เลยนะครับนะไม่ผิดนะครับ ทีนี้มาฟังคลิปเสียงนะครับนะคลิปเสียงนี้ สองตัวแรกก็ออกเสียงคำว่า got นะครับก็วงเล็บ got นะครับสองตัวหลังสองตัวกลางนะครับก็ออกเสียง cap นะครับ cap กับ gap นะครับนะอันนี้คำกับกำ ลองฟังเสียงดูนะครับนะเขาออกเสียงอย่างไร
Practice Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 8. Listen. Came. Game. Listen, circle and say.
Got. Cap. Gum.
โอเคนะครับคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะคุณครูไม่ได้ชี้ให้นะครับเมื่อกี้นะครับก็เสียงว่า got นะครับ capped แล้วก็กำนะครับนะ เป็นว่าจบหน้าที่27นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.